ครับ กับปั๊ม brushless นะครับเป็นปั๊ม brushless นะครับเป็นปั๊ม brushless พองยักษ์เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชันนี้เป็นใบพัดนะครับเป็นใบพัด แล้วที่สำคัญครับเวอร์ชันนี้นะครับลงบ่อ3นิ้วได้สบายนะครับบ่อ3นิ้ว diameter ไอ้ตัวนี้วัดได้3นิ้วเนอะถ้าบ่อ3นิ้วของ PVC มันจะเป็น 3.5 นิ้วครับลงได้ครับอ่ะฮะอ่ะไปดูกันแล้วกันว่าลงได้ยังไง อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้ครับบ่อ3นิ้ว นี่ขนาด3นิ้วจริงๆนะครับ นะครับ ลงไปเดี๋ยวเรามาดูไซส์บ่อเขานี่ตัวนี้ อ่ะโทษนะครับ นี่ครับเป็นไง อ่ะโอเคนะ โอเคนะเห็นแล้วนะใส่ได้โอเคจบข่าวง่ายๆสวยงามทีนี้เมื่อกี้นี้เราเทคไปแล้วว่ากินกระแสเท่าไหร่ตอนเนี้ย12แอมป์เห็นเต็มกิน12แอมป์
อยากเล่นน้ำ
แต่ละแผงผลิตได้6แอมป์สบายๆ7แอมป์สบายๆของยันก็คงจะผลิตได้ไม่ต่ำกว่านี้หรอกเพราะขนาด320วัตต์ด้วยซ้ำเดี๋ยวเรามาดูมวลน้ำว่ามันกระจายขนาดไหนอ่ะเอาดูกันครับ อ่ะมาดูกันครับ
อ้าวอะไรเนี่ย
ปิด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  ปิดออกรูเดียว ฮะ กระจัดกระจายกันอย่างนี้ครับ เอาให้เย็นกันไปเลยครับ ให้เย็นกันไปเลย ให้เย็นกันไปเลย
เอาพี่คน
เล่นกันไปเลย เล่นไปเลย ครับผม โอเค
หน้าเปียกไปแล้ว
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวน้ำหมดเดี๋ยวน้ำหมดเดี๋ยวน้ำหมด โอเค
ดูตอนนี้
เราเปิดสองหัวเลยสองหัวนี่แทบจะพุ่งครับเนี่ยจะความแรงขนาดนี้เลย เนี่ยเปิดสองทาง น้ำก็ยังขนาดนี้เลยโอเคครับยันสบายใจได้ครับจบแล้วครับอย่างนี้
ใช่ครับ
ยิ้มยิ้มเลยโอเคเยี่ยม สุดยอด
หน้าเปียกแล้ว
หน้าเปียกเลยโอเคครับผม